สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนไปดูฟาร์มหอยขม โดยที่ว่าพ่อเขาเลี้ยงไว้นะครับ เราตามมาเลย แล้วเรามากับนี่ โบบี้ ไป มาเร็ว ไปแล้วนะครับ อึ๊บ บี้ไป เรา บี้มา มาเร็ว มา มาเร็ว เร็วบี้มา เร็วเร็วเร็วเดี๋ยวไก่ออก ฝั่งนี้จะเป็นเล้าไก่ ไป หอยหอยไปดูหอย นี่นะครับ ชุบชุบชุบ นี่คือฟาร์มหอยขมนะครับ เรามีผักตบผักอะไร คือเราลองเลี้ยงแบบ ลองเลี้ยงดู ไม่รู้ว่าจะรอดหรือจะร่วง ก็ฝากเป็นกำลังใจในการเลี้ยงหอยขมของครอบครัวผมด้วยนะ อาจจะเป็นอาชีพเสริมหรือไม่ก็ จะเป็นยังไงต่อไป ไม่รู้จะรอดไหม แต่มันเหมือนออกไข่เต็มเลยอะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย นี่คือตัวป่วนกำลังเยี่ยว เยี่ยวทุกที่ นี่ อ๋อ นี่นี่ นี่นะครับ อ๋อ โอ้ย หอยอยู่ข้างล่างเต็มเลยครับ ดูดิ อึ๊บ ครับ อันนี้เป็นที่เลี้ยงกระชังหอยขม พ่อมาแอบทำไว้ เราเลยมาสอนนะครับ เราไม่เห็นมีหอยเลยวะ อ๋อ นี่ไง เห็นไหม เห็นไหม มีหอยอยู่ ทำไมพ่อไม่เลี้ยงปูคือประเด็น คือพ่อบอกเราจะเลี้ยงปู แต่ทำไมกลายเป็นหอยขม อ่ะ แกจะขายหอยขมก็หอยขมมา โดยที่ว่า นี่คือฟาร์มเลี้ยง โอบี้ อันนี้เราทำ นี่ อันนี้คือเล้าไก่ของพ่อนะครับ ทางออก แบบ ตรงนี้เราจะทำพันธุ์ไข่ไก่ ไก่ไข่ตรงนี้ แต่ตอนนี้เรากำลังสั่งไก่ไข่มา ยังไม่รู้เลยวันไหนเราจะได้มานะครับ โอ้ หอยขมฟาร์มบ๊อบบี้นะครับ อือหือ จริงๆอ่ะคุยกันว่าเราจะเลี้ยงปู ปูดำอ่ะ แต่ไปมาพ่อกลายเป็นเลี้ยงหอยขม อ๋อมันลูก อ๋อ นี่มันคือหอยนะ คือหอยนะนี่ ตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่มาก เห็นไหม ตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่จริงๆ ไปตามบ๊อบบี้ บี้ บี้มานี่เร็ว นู่นนะครับ ตัวป่วน ตัวเฝ้าหอยนะครับ หมาชิวาว่าเฝ้าหอย วันนี้เราจบคลิปไปก่อนนะครับ ไปกับหมาบ๊อบบี้ ฟาร์มหอยขม ของหมาบ๊อบบี้